หลังจากที่เติมความเป็นไทยในตัวคุณกันไปแล้ว ช่วงสุดท้ายของรายการ ช่วงคนไทยช่วนเที่ยว อิงอิงมีบัตรที่พักจาก สิบแสนรีสอร์ทต้องลุ้นกันล่ะค่ะ เพราะว่าที่พักที่นี่สวยมาก เพียงแค่คุณกดดอกจัน สามสามหกศูนย์แปดแปด แล้วโทรออก ฝากคำตอบที่ถูกต้องไว้ รับไปเลยนะคะ ไปพักผ่อนในช่วงที่บรรยากาศกำลังหนาวเหน็บแบบนี้ที่เชียงใหม่ สายการบินไทยสายการบินแห่งชาตินะคะพาเรามาสัมผัสรีสอร์ทอีกแห่งหนึ่งนะคะ เป็นรีสอร์ทที่อยู่ท่ามกลางหุบเขานะคะมีแม่น้ำสองสายอย่างแม่น้ำแม่ตามาและแม่แตงตัดผ่าน ที่นี่จะเป็น private resort ค่ะถ้าหากท่านผู้ชมมีโอกาสมานะคะ จะได้สัมผัสกับธรรมชาติ ที่นี่คือของขวัญสำหรับครอบครัวที่มีความสุขที่สุดนะคะหญิงหญิงคิดว่าเมื่อได้มาสัมผัสที่ สิบแสน รีสอร์ทแอนด์สปาที่นี่แล้ว วันหยุดพักผ่อนของคุณและครอบครัวจะดูมีค่าขึ้นมากทีเดียวค่ะ
ที่นี่นะคะเรามีวิลล่าทั้งหมด หกสิบสี่ วิลล่านะคะ ไว้สำหรับบริการ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่อยากจะมาสัมผัสธรรมชาติแล้วก็เงียบสงบความเป็นส่วนตัวแบบนี้นะคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นเราก็ยังมีห้องอาหารลาทรอมนะคะ ไว้บริการอาหารทั้งไทยและต่างชาตินะคะ
ค่ะ
รวมถึงปองคาเฟ่ซึ่งอันนี้จะพิเศษนิดนึงนะคะ
ปองคาเฟ่
จะอยู่ติดกับแม่น้ำแม่แตง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเห็นจุดที่บรรจบกันระหว่างแม่น้ำแม่ตะมาและแม่น้ำแม่แตง นอกจากนั้นนะคะ ในระหว่างวันเราก็ยังจะเห็นช้างนะคะ เดินผ่านลงแม่น้ำแม่แตงเนี่ยจากจุดนั้นด้วยค่ะ
ได้เห็นทิวทัศน์ที่สดชื่นแบบนี้แล้วอยากมาพักผ่อนแบบอีกบ้างใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่คุณกดดอกจัน สามสามหกศูนย์แปดแปด แล้วโทรออกนะคะ วันนี้พี่อีทมีคำถามอะไรมาฝากท่านผู้ชมคะ
ค่ะ ไม่ยากนะคะ คำถามเนี่ยก็คือว่า สิบแสน รีสอร์ทแอนด์สปาเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหน
ทราบคำตอบแล้วส่งมาที่ดอกจัน สามสามหกศูนย์แปดแปด แล้วคุณจะเป็นผู้โชคดีหรือไม่นั้นสัปดาห์หน้ามาติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้เลยนะคะ ที่จะได้มาพักผ่อนชมธรรมชาติที่ สิบแสน รีสอร์ทแอนด์สปาแบบนี้ค่ะ ร่วมสนับสนุนการเดินทางโดย เอวิส บริการรถเช่าทั่วประเทศ